มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติ ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขาน
ถึงวันแตกสลายดับีสิ้นไปไม่มั่นคง
ว่าเป็นสิ่งด วันนี้ เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งเมื่อกายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
ทำกายจนหิวโหยร่องีรอยสุดสังเวท
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
นา
ธรรมจารีสุขังเสติ
แล้วจึงได้รู้ว่า
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ไม่ใช่หนทางสว่างงา
ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ค้นพบ
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
การเวียนจัก ของจักรวาล
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
นำทางที่จะไหว้ฟ้า วัฏสงสาร
นาทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ไหล ลีง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
สายพินที่ดิดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ
ละลายและลืมหลง
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
เกิดความสำเนียงเป็นที่ไหน
ธรรมเทศสีปราภโว
แต่สายพิน
ผู้เกลียดชังธรรม เป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน 2-3 วันมานี้ ฝนตกหนักตลอด ฝนตกหนักตลอดทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะทางภาคอีสานทางภาคเหนือ กรุงเทพมหานครก็ตก ภาคตะวันออกบางส่วนบางที่ก็ตก อย่างเมื่อคืนนี้แถวจังหวัดสกลนคร ก็ตกตลอดทั้งคืนเลยที่วัดหลวงตาเนี่ยฝนตกทั้งคืน ตกหนักบ้างเบาบ้าง ก็คงจะมีน้ำท่วมหลายที่หลายแห่ง หลวงตาเดินไปดูน้ำที่ลำห้วยก็น้ำก็ขึ้นเรียกว่าแสดงว่าให้เห็นว่า น้ำตก น้ำฝนนี่ตกแรงตกหนักพอสมควร ก็เป็น ร่องมรสุมนะ ลมมรสุมกำลังพัดผ่าน แถวประเทศ พม่าแถวอ่าวไทยก็มีผลทำให้ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีน้ำท่วม มี น้ำฝนลงหนักเลยทีเดียวเราก็ต้องระมัดระวัง การเดินทางไปไหนมาไหนต่างๆให้มีสติในการเดินทาง หรือว่าฝนตกถนนลื่นก็ขับรถระมัดระวัง ไม่ใช่เหยียบ100 200เลยต้องระมัดระวังอย่าประมาท ความประมาททำให้ชีวิตเรา อยู่ในเงื้อมมือของมฤตยูในเงื้อมมือของความตาย นะและก็ ตรงไหนที่น้ำท่วมก็ต้องระมัดระวังเป็นพื้นที่ลุ่ม บางทีเราไปสร้างบ้าน อยู่ในพื้นที่ลุ่มขวางทางน้ำหมู่บ้านจัดสรรหรือหมู่บ้านต่างๆ ที่เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ดั้งเดิม คือคน แถวชนบทบ้านนอกนี่เวลาสร้างบ้านก็จะขนหินขนดินมาถม คนสร้างใหม่ก็ถมสูงไปเรื่อยๆสูงกว่าถนน คนสร้างเก่าๆก็จมอยู่ข้างล่าง พอฝนตกมาก็น้ำขังไม่สามารถที่จะ ไหลไป สู่ที่ลุ่มได้มันไม่มีที่ไปนะ ก็ต้องปล่อยให้แห้งไปโดยธรรมชาติต้องอาศัยกาลเวลา บางที่บางแห่งก็ไม่มีที่ ไหลลงไปนะ คือแต่ละคนก็หาคนเสียสละได้ยากที่บางทีก็ต้อง สถานที่แห่งนั้นต้องผ่านที่ของเอกชนนะที่ส่วนบุคคลอย่างนี้เขาก็ไม่อยากให้ ทำท่อทำอะไรลงไป เพราะอะไรเพราะว่าแถวชุมชนนะมีขยะต่างๆเยอะ ไม่อยากให้ขยะไหลลงสู่ที่ไร่ที่นาของเขา นะเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสภาพแวดล้อมช่วยกันเพราะว่าเวลามันเกิดน้ำหลากน้ำไหลมาไม่มีที่ไม่มีถนนน้ำเหมือนที่พ่อหลวงรัชกาลที่9ท่านบอกว่าสร้างอะไรต้องมีทางน้ำไว้ด้วย อันนี้มันไม่มีทางน้ำไปมันก็ท่วมนะ ท่วมไร่ท่วมนาท่วมถนนหนทาง นะจริงๆน้ำก็ยังไม่เต็มหรอกตามห้วยหนองคลองบึงยังรับน้ำได้เยอะอยู่ แต่ว่าที่มันท่วมขังตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆก็เพราะว่ามันไม่มีทางน้ำ ไหลลงไป และที่สำคัญอย่างยิ่งคือเราพากันทำลายทรัพยากรธรรมชาติทำลายป่า กันมากและปลูกป่าเป็นจำนวนน้อยการรณรงค์ให้ปลูกก็ยังไม่แพร่หลายเท่าที่ควรจริงๆเขาให้ปลูกนะ ปลูกต้นไม้ในช่วงหน้าฝนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาวันเข้าพรรษาถือว่าเป็นวันต้นไม้แห่งชาติ แล้วก็ให้ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินะพระองค์ต่างๆอยู่เรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่า ปลูกกันมากน้อยเพียงใด แต่ว่าหลวงตานี่จะพาพระพาเณรไปปลูกอยู่เป็นประจำ เอาเม็ดพืชไปหว่านตามป่าตามอะไรบ้างก็มันก็เกิดนะมันก็เกิด แต่ว่ากว่าจะเจริญเติบโต ก็หลายสิบปีที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยอย่างปลูกอยู่ที่วัดต้องใช้เวลาถึง20กว่าปี ต้นถึงเท่าลำขาลำตัวเรา แต่ว่าเวลาเราไปตัด เราใช้เวลาไม่เกิน10นาทีเอง ตัดโค่นเรียบร้อยเอาไปเผาถ่านเอาไปทำบ้านทำเรือนเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันปลูกให้มากมันจะช่วยรักษาความสมดุลของธรรมชาติเวลาฝนตกมามันก็จะไม่ไหลหลากไหลแรงจนเกินไปพอได้ชะลอน้ำไว้ แล้วก็เป็นต้นน้ำลำธารเวลาหน้าแล้งหน้าอะไรฝนก็จะตกบ้าง ทำให้เรามีความชุ่มชื้นไม่แห้งแล้งจนเกินไป เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าฝนตกหนักๆแล้วนี่เกิดความเสียหายข้าวของเสียหายเราก็เป็นความทุกข์ เป็นความทุกข์อย่างยิ่งใหญ่ เพราะว่า สิ่งของต่างๆเราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา เวลามันบ้านมันพังนะรถมันจมน้ำ ข้าวของต่างๆจมน้ำไปนี่ ความทุกข์ความโศกความเศร้าก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะนี่แหละพระพุทธองค์ท่านถึงตรัสไว้ว่าการพลัดพรากจากของรักจากบุคคลที่รัก นะเป็นความทุกข์ การพลัดพรากจาก บุคคลที่รักจากสิ่งของที่รักเป็นความทุกข์ สิ่งของนี่ก็ยังพอหาได้นะสิ่งของที่มันสูญหายไปหรือมันเสียหายไปก็ยังพอซื้อหามาใหม่ได้แต่ว่าถ้าคนที่เรารักต้องจากไปเนี่ยถูกน้ำพัดพาหรือถึงแก่ชีวิตไปนี่ ที่จะให้เกิดมาใหม่เนี่ยมันก็คงจะยากลำบากเหมือนกัน มีความทุกข์ยากลำบากเหมือนกันหลวงตาได้ ไปเจอกับคุณโยมสุภาพสตรีท่านหนึ่งสามีท่านเสียชีวิต สามีท่านเรียกว่าเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์เป็นสามีที่ซื่อสัตย์เป็นคู่ชีวิตที่ต่อสู้สร้างหลักปักฐานด้วยกันมา มีลูกกำลังน่ารักลูกก็กำลังเรียนดีด้วย แล้วก็สามีก็มาป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตไป เธอก็บอกว่ามีความทุกข์มากคิดมาทีไรก็ ทำใจไม่ได้มีความทุกข์อยู่ตลอด หลวงตาก็ได้แนะนำบอกว่าต้องหาคู่ครองใหม่นะหาคู่ครองใหม่จะได้ไม่มีทุกข์ คู่ครองนั้นก็คือพระธรรมเอาพระธรรมมาเป็นคู่ครอง แต่งงานใหม่กับพระธรรม เอาธรรมะเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจ ฟังธรรมะบ่อยๆจะได้ผ่อนคลายความทุกข์เอาธรรมะมาประพฤติปฏิบัติ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ เรียกว่าเป็นทั้งเครื่องป้องกัน เป็นทั้งเครื่องรักษาเป็นยารักษาด้วยรักษาจิตรักษาใจ เราจะได้รู้ความจริงเพราะว่า คนเราเนี่ยเมื่อมีความพลัดพรากจากบุคคลที่รัก จากบุคคลที่รักมันโศกมันเศร้า หลวงตาก็เช่นเดียวกันตอนที่โยมแม่เสียชีวิตเนี่ยก็มีความทุกข์เหมือนกันมีความทุกข์ความโศกความเศร้าอย่างในจิตเนี่ยมันอัดอั้นตันใจนะ อธิบายไม่ถูกจะทำอะไรก็มันตื้นตันไปหมดเลยนะคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกแต่ว่าถ้าเราได้ตั้งสติพิจารณาหลักตามความเป็นจริงว่า อนิจจังความเปลี่ยนแปลงนะมันเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งทั้งหลายมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดความพลัดพรากจากบุคคลที่รัก จากสิ่งของที่รัก มันก็เกิดขึ้นได้ตลอดกับทุกผู้ทุกนามไม่ได้เกิดกับเราแต่เพียงคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครที่จะอยู่ยั้งยืนยง สังขารร่างกายมันก็แตกสลายไป แต่ว่าสิ่งที่ดีงามของท่านของบุคคลนั้นก็ยังอยู่ เราจะไปโศกเศร้าอะไรไปทำไมนะโศกเศร้าไปก็เกิดความทุกข์ความทุกข์ยากลำบากเฉยๆก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ตรงความพลัดพราก เราก็ ใช้ชีวิตที่เรามีอยู่นะเพื่อประโยชน์ของตัวเราของครอบครัวเราของสังคมประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้นอย่างนี้และถ้าเราคิดได้อย่างนี้นี่เราก็จะมีความสบายใจขึ้นมาบ้าง พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้บอกว่า ปิยโตชายเตโสโกนะความโศก ความโศกความเศร้านี่ความโศกความเศร้านี่มีเพราะ วัตถุสิ่งของหรือบุคคลที่เป็นที่รัก นะปิยโตชายเตโสโกความโศกเศร้า เกิดมีเพราะสิ่งที่เรารักบุคคลที่เรารัก ปิยโตชายเตพยังภัยมีภัยเกิดขึ้นกับเราเพราะสิ่งที่เรารักเพราะบุคคลที่เรารัก ปิยโตวิปมุตตัสสะ นัตถิกุโต นัตถิโสโกกุโตพยังนะถ้าเราหลุดพ้นจากสิ่งที่เราเป็นที่รักแล้ว ถ้าเราหลุดพ้นจากสิ่งที่เราเป็นที่รักจากบุคคลที่เป็นที่รักได้ความโศกก็จะไม่มีภัยก็จะไม่มีนะเราต้องหลุดพ้นให้ได้ให้เข้าใจตามสภาวะที่เป็นจริงว่าความพลัดพราก จากกันไปก็เป็นเรื่องธรรมดา นะไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นกับเราคนเดียว มีครั้งหนึ่งนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไปประทับอยู่ที่บุพาราม ซึ่งเป็นวัดของนางวิสาขาในเมืองสาวัตถีนะ พระองค์ก็ได้เห็นความโศกเศร้าของนางวิสาขา นางวิสาขานี่ ท่านมีหลานที่นิสัยดีเรียกว่าช่วยงานช่วยการได้เป็นอย่างดีเลย ทำหน้าที่แทนคุณยายวิสาขา คือ จะไปวัดไปวาหรือว่า ทำกิจกรรมต่างๆต้อนรับพระดูแลจัดภัตตาหารเนี่ยเก่งมากเหมือนกับคุณยายวิสาขาเลยทีนี้หลานมาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เสียชีวิตนางก็โศกเศร้าเสียใจเพราะว่ารักหลานคนนี้มาก รักหลานคนนี้มาก ก็ไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเวลาไปเฝ้าทั้งน้ำตานั่นแหละพระพุทธเจ้าเห็นก็ถามว่าอวิสาขาเป็นอะไรถึงร้องห่มร้องไห้โอ้หลานตาย หลานตายพระเจ้าข้านะ อ้าวหลานตาย อ้าวหลานตายทำไมโศกเศร้าเพราะรักหลานคนนี้มาก วิสาขาเธอจะต้องการลูกหลานเท่าไหร่ ต้องการมากพระเจ้าข้าอ้าวถ้าเธอมีลูกมีหลานหมดทั้งเมืองสาวัตถีเนี่ย ถ้าหลานเธอถ้าแต่ละคนค่อยๆตายไปนี่ หรือในเมืองสาวัตถีที่มีคนตายนี่เขาตายวันละเท่าไหร่ตายแล้ววันละคนก็มี2 คน 3 คนก็มี ถ้าทุกคนเป็นหลานของเธอแต่เธอจะไม่โศกเศร้าไม่ร้องไห้ทุกวันหรือน้ำตาจะไม่เต็มบ้านเต็มเมือง พระพุทธเจ้าข้าก็คงจะอย่างนั้นแหละ วิสาขานะความโศกความเศร้านะมีเพราะสิ่งที่เรารัก สิ่งภัยก็เกิดมีสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเรารัก ถ้าเราพ้นจากสิ่งที่เรารัก สิ่งของที่เรารักบุคคลที่เรารักได้เนี่ยภัยก็จะมีความโศกความเศร้าก็จะไม่มีนะ ความโศกเศร้ามันเป็นความทุกข์ทางจิตทางใจมันก็บั่นทอนจิตใจของเราเหมือนกัน ภัยถ้าเราโศกเศร้ามากๆร่างกายก็ผายผอมนะทีนี้ ผายผอมถึงเราจะร้องห่มร้องไห้อะไรต่างๆเขาก็ไม่ฟื้นคืนขึ้นมาเพราะนั้นให้คิดธรรมดาว่า เรียกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมดา เราต้องทำหน้าที่เราต้องเข้มแข็งเราผู้ยังอยู่เราก็ต้องมีความเข้มแข็งเราจะเข้มแข็งได้ก็ต้องมีธรรม มีธรรมเป็นข้อประพฤติปฏิบัตินะทำจิตใจให้สงบจิตใจจะได้มีพลังแล้วก็พิจารณาเห็นตามสภาวะที่เป็นจริงว่าสังขารทั้งหลายมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาต่อไปก็คงจะเป็นเราเหมือนกันละ เราก็ต้องจากโลกนี้ไปเช่นเดียวกันจะช้าจะเร็วก็ไม่มีใครรู้ได้แต่ว่าในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดที่เราเป็นอยู่เรายังต้องเลี้ยงดูลูกหลานก็เลี้ยงดูไปนะประพฤติปฏิบัติธรรมไปประกอบสัมมาอาชีพไป ทำไปด้วยใจที่มั่นคง บางทีเราอาจจะเข้มแข็ง คิดอีกมุมหนึ่งเราที่เราเข้มแข็งขึ้นมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่า บุคคลที่เรารักนะจากไปเราก็ต้องเพิ่มความเข้มแข็งขึ้นเป็นทวีคูณ นะแต่ก่อนนี่คู่ของเรายังอยู่แล้วก็ เรายังไงก็ได้ยังมีคนช่วยเหลืออยู่อย่างนี้แต่ว่าพอคนนั้นพอคู่ของเราจากไปนี่ เราก็ต้องเข้มแข็งขึ้นเป็นทวีคูณเราต้องขอบคุณธรรมชาติขอบคุณอนิจจังความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มันเกิดขึ้นทำให้เรามีความเข้มแข็งขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาธรรมะมาเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจมาเป็นธรรมโอสถมาเป็นยาใจแล้วเราก็จะมีกำลังแต่อย่าเอาบุคคลนะว่าอย่าเอาบุคคลอย่าเอาสิ่งของมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวอีกเพราะว่า วัตถุสิ่งของบุคคลมันไม่แน่ไม่นอนไม่เหมือนธรรมะ ต้องอาศัยธรรมะมาเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจ น้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจ ใจเราจะได้มีที่พึ่งใจเราจะได้มีปัญญาเข้าใจที่สิ่งต่างๆตามสภาวะที่เป็นจริงความทุกข์ความโศกความเศร้าก็จะค่อยๆคลายไปเมื่อเราพิจารณาเห็นตามสภาวะที่เป็นจริงธรรมะสวัสดีเจริญพร